สวัสดีครับอะไรครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมีนิดนึงก่อนมี10 นาทีข้างบนก่อนครับ ครับครับ
ท่านนายกคะ
สวัสดีครับครับ
มีความคืบหน้าเรื่องของกระบวนการลดขั้นตอนของค่าไฟลงบ้างไหมคะตอนนี้
ก็มีนะครับเมื่อวานนี้ผมก็เรียน โทรไปหา ท่านว่าที่ รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานด้วยนะครับก็มีการหารือกันวันนี้จะมีการหารือกันอีกทีหนึ่งตอนเข้าใจว่า 10:30 นวันนี้ คุณหมอมิงจะเป็นคน รับผิดชอบเรื่องนี้ครับ ก็เดี๋ยวคอยนิดนึงนะครับว่าเข้าใจว่าอยากรู้ว่าจำนวนเงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับมีแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับใจเย็นนิดนึง
ตอนนี้กำลังพูดคุยในเรื่องของกระบวนการเรื่องของ
ใช่ครับขั้นตอนแล้วก็งบประมาณด้วยครับคงต้องดูทั้งให้ครบทั้งองค์รวมนะครับ
แล้วเรื่องของพักหนี้เกษตรกรคืบหน้าไหมคะหลังจากที่เมื่อวานได้คุยกับทางธ.ก.ส.ไป
เมื่อวานนี้ก็ได้มีการคุยกันยาวนะครับกับทางท่าน กรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคาร ธ.ก.ส.นะครับก็ เป็นวาระเร่งด่วนของทางพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วที่เวลาเราไปหาเสียงมานะครับเรื่องของการพักหนี้นะครับตรงนี้เราก็ ต้องดูรายละเอียดว่าจะพักเท่าไหร่พักนานเท่าไหร่อย่างไรนะครับแต่ว่าต้องมีการพักต้น และดอก หลักการคือเราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรมีเวลาไปฟื้นฟูไปทำงานทำมาหากิน ไม่ใช่ต้องมาพะวงหน้าพะวงหลังเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน นะครับตรงนี้เขาจะได้มีขวัญและกำลังใจในการไป หารายได้นะครับ
เบื้องต้นจะสามารถทำได้เลยไหมคะ
เข้าใจว่าน่าจะประมาณเดือนตุลาหน้าทำได้ครับตอนนี้กำลังไปให้ท่าน กรรมการผู้จัดการใหญ่ไปดูเรื่องของขั้นตอนในการขออนุมัติทั้งหลาย นะครับและประสานใกล้ชิดกับทางท่านกระทรวงการคลังด้วย
ท่านนายกฮะล่าสุดทางสมาคมภาคธุรกิจการท่องเที่ยวฮะออกมา ถามว่าเรื่องของฟรีวีซ่าหมายความว่าไงคือแค่ลดค่าธรรมเนียมหรือว่าฟรีเลยเพราะว่าที่ผ่านมาฝ่ายความมั่นคงเขาห่วงว่าฟรีวีซ่าปุ๊บจะมีคนบางประเทศเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ต้องกราบขอประทานโทษด้วยแล้วกันผมพูดไม่ชัดเจนนะครับคือไม่ใช่ฟรีวีซ่าฟรีวีซ่าหมายความว่าไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใช่ไหมครับแต่ว่าที่ผมหมายถึงคือวีซ่าฟรีคือไม่ต้องขอวีซ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ต้องขอวีซ่าในการเข้าประเทศก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการขอวีซ่า นะครับตรงนี้เป็นความประสงค์ที่ทางเราคุยไปโดยตลอด และผมมั่นใจว่าทุกภาคส่วนเข้าใจว่าเราหมายความว่าเรา ยกเว้นการขอวีซ่าน่าจะเป็นชั่วคราวก่อน นะครับในช่วงที่เป็น high season ตรงนี้นะครับก็ ไม่ได้ดูแค่ กระทรวงต่างประเทศที่รับผิดชอบดูแลเรื่องนี้ ทางผมเองก็ได้มีการคุยกับทางด้านฝ่ายความมั่นคงได้มีการคุยกับทางท่านนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายท่าน นะครับแล้วก็ทางด้าน การท่าอากาศยานด้วยนะครับดูทั้งหมดดูทั้ง journey ของการเข้ามาในประเทศ ลึกไปถึงเรื่องของการดูแลเรื่อง baggage handling ที่สนามบินเรื่องของการ รถโดยสารสาธารณะที่จะเข้ามาในสนามบินด้วย นะครับหลายๆเรื่องตรงนี้ได้มีการพูดคุยกันแล้วแล้วก็ได้มีการ เห็นชอบในหลักการนะครับก็ได้มีการพูดคุยกับทาง ท่านว่าที่รัฐมนตรีมหาดไทยด้วยนะครับซึ่งเขาก็บอกเห็นด้วยแล้วก็พร้อมที่จะช่วยกันผลักดันนโยบายนี้ให้เกิดขึ้นได้นะครับ
ถ้าจะเร่งให้ทัน high season เนี่ยก็เรียกว่ารัฐบาลเริ่มก็ต้องเริ่มเลยใช่ไหมครับนโยบายนี้
ใช่ครับเป็นคำถามที่ดีนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยความสำคัญอย่างยิ่งคือวันที่ ตอนต้นไตรมาส 4 ซึ่งเป็นช่วงของ peak season พอดีก็หวังว่าจะทำให้ได้ภายในเริ่มต้นภายใน 1 ตุลาคมนี้ครับ เมื่อกี้นี้ทางท่านผู้สื่อข่าวได้กรุณาถามมาเกี่ยวเรื่องพักหนี้เกษตรกรเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยผมก็ได้มีการคุยกับ สถาบันจัดระดับหนี้นะครับซึ่งดูแลหนี้สินทั้งหมดของพี่น้องประชาชนเราไม่ดูแลแค่เกษตรกรอย่างเดียวจะมีหนี้สินของครูด้วยนะครับตำรวจด้วยนะครับแล้วก็ผู้ที่ประสบ ภัยพิบัติจากเรื่องของช่วงโควิดหรือ เข้าใจว่าตรงหมวดก็คือหมวด 21 ตรงนี้ก็จะมีการดูแลด้วยเป็นพิเศษนะครับก็เดี๋ยวขอเวลานิดนึงก็ไม่ใช่แค่เกษตรกรอย่างเดียว ทางพรรคเพื่อไทยเราจะดูแลให้ครบทุกภาคส่วนเพื่อให้คนไทยทุกคนที่ประสบปัญหา ได้มีขวัญและกำลังใจในการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งครับ
ท่านนายกคะแต่ว่าโครงการพัก
ครับวันนั้นที่เข้าไปพบท่านที่ทำเนียบ ก็ถามท่านว่าท่านจะไปทำอะไร เขาเข้าใจว่าท่านชอบตีกอล์ฟนะครับแล้วผมก็แนะนำว่าท่านควรจะไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง ท่านก็บอกลูกสาวสองคนของท่านก็ไปแล้วสนุกโดยตลอดผมก็บอกว่าลองให้ลูกสาวพาไปเที่ยวบ้าง ก็ขอให้ท่านได้ไปเที่ยวในต่างประเทศนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพให้ดี เล่นกอล์ฟให้ดีนะครับขอบคุณครับ
ท่านนายกคะอย่างล่าสุด มีข่าวว่าคุณทักษิณบอกว่าจะพาภรรยา
ยังไม่ทราบเรื่องเลยครับผมยังไม่ทราบเรื่องเลยครับ
เห็นทางรัฐบาลนะครับบอกว่าถ้าเขาทำทันตอนนี้ ก็จะดำเนินการแต่ถ้าไม่ทันก็ต้องเป็นรัฐบาลหน้าของเรา
ยังไม่ทราบเรื่องเลยครับเรื่องนี้ผมยังไม่ทราบเรื่องครับอย่างที่บอก
มันจะท่านนายกบอกว่ามันจะกระทบกับการขยับการทำงานของรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะคะการรัฐบาล
อย่างที่บอกครับเรื่อง ของคุณทักษิณเรื่องของประชาชนเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับแล้วก็ทางท่านก็บอกแล้วว่าทางพรรคการเมืองไม่เกี่ยวข้องด้วย นะครับ
มันมีโครงการนี้มาหลายรัฐบาลแล้วแต่ว่าพอท้ายที่สุดพอทำมาผลประสบความสำเร็จมันก็ไม่ได้มีการลดหนี้เกษตรกรอย่างจริงจังรัฐบาลเพื่อไทยจะทำยังไงให้มันแตกต่างแล้วก็ลดหนี้เกษตรกรได้
เป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่าการลดหนี้ชั่วคราวเนี่ยเป็นการแค่บรรเทาความทุกข์นะครับเป็นการฟื้นฟูจิตใจให้เขามีขวัญและกำลังใจแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยการเพิ่มรายได้ก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เราจะพยายามจะเพิ่มรายได้ของเกษตรกรเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ต้องเร่งทำครับ
ท่านนายกฮะเห็นเมื่อวานท่านนายกคุยกับคุณวิมลเรื่องการพัฒนากีฬาในประเทศนะฮะ
ครับ
เราจะทำอะไรยังไงบ้างฮะในช่วงนี้ครับ
กระทรวงกีฬาและท่องเที่ยวอยู่ในความดูแลของพรรคเพื่อไทยนะครับเมื่อวานนี้ก็เชิญ ผู้ที่ทรงคุณวุฒิมาหลายท่าน มาพบปะพูดคุยกันนะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีเรื่องของกองทุนพัฒนากีฬาด้วยเหมือนกันนะครับเข้าใจว่าอีกไม่ถึงเดือนก็จะถึงเอเชียนเกมแล้ว หลายๆสมาคมยังไม่ได้รับเงินอุดหนุนเลย ค้างกันมาเป็นหลายล้านนะครับตรงนี้ก็ฝากทางท่าน ผู้อำนวยการที่ดูแลทางด้านฝ่ายกองทุนพัฒนากีฬาด้วยว่าถ้าเกิดจ่ายเงินออกมาได้ก็จะเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักกีฬาไทย ที่จะเข้าไปช่วงชิงเหรียญทองมานะครับเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ประเทศชาติ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันว่าถ้าเกิดติดขัดตรงไหนก็พยายามเร่งผันเงินออกมาแล้วกัน นะครับเพราะว่าเท่าที่ฟังมาหลายๆสมาคมเดือดร้อนนะครับอย่างเช่นสมาคมเทควันโดของวิมลเนี่ยเป็น10 ล้านเลยก็ว่าได้ นะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเหมือนกันครับ
ท่านนายกคะตอนนี้ทางธกสค่ะมีการโดนตัดงบประมาณ 150 ล้านค่ะมันจะมีผลกระทบต่อการจัดงาน MotoGP ไหมคะเพราะมันเป็นเหมือนเศรษฐกิจของในไทยที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว
ก็น่าเป็นห่วงนะครับตรงนี้น่าเป็นห่วงแต่ว่าต้องมาดูก่อนว่า150 ล้านนี่ตัดไปแล้วตัดไปทำอะไรนะครับหรือมีทางไหนไหมที่จะคงไว้ซึ่ง กิจกรรมต่างๆโดยที่ลดบัตเจ็ตลงไปนะครับ
ท่านนายกคะทางกฤษฎีกาได้ให้ความเห็นตอบกลับมาหรือยังคะเรื่องของคุณพิชิต
ยังครับแต่เข้าใจว่าวันนี้นี่แน่นอนครับอันนี้ผมคงจะพยายามเร่งออกไปเดี๋ยวจะพยายามโทรตามทางท่านเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก่อน นะครับ
ตอนนี้ก็รอเพียงความเห็นของกฤษฎีกาเท่านั้นใช่ไหมคะคุณสมบัติคนอื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็แสดงว่าถ้าวันนี้กฤษฎีกา
ไม่ ผมไม่อยากจะไปเน้นที่คุณพิชิตนะครับก็ดูคนอื่นด้วยเหมือนกันนะครับก็จะมีทั้งก็ให้แน่นอนดีกว่านะครับ
หากวันนี้กฤษฎีกาตอบมาเรียบร้อยเลขาครม.บอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยก็จะยื่นทูลเกล้าภายในวันนี้เลยไหมครับ
ครับก็นั่นคือความตั้งใจครับ นั่นความตั้งใจครับ แล้วก็รู้สึกว่า เมื่อวานนี้เห็นมีทางท่านประธานสภาอุตสาหกรรม ได้แสดงความกังวลเรื่องของการลดค่าใช้จ่าย กับผู้ประกอบการไม่ว่าค่าไฟค่าพลังงาน นะครับ ตรงนี้ แน่นอนครับทางเราให้ความคำนึงถึงสูงสุด นะครับ แล้วก็ได้มีการชี้แจงไปแล้วว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
การรวบรวมนโยบายกับพรรคร่วมตอนนี้ถือว่า 100% หรือยังครับที่จะแถลงต่อรัฐสภาครับ
ยังครับเหลือนิดนึงครับเหลือนิดนึงครับ อย่างวันนี้ก็มีคุยกับทางพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ตอน 10:30 ก็น่าที่จะจบได้ด้วยดี ก็เลยพักเดียวแค่นั้นครับ
ก็
ไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับ
ถ้าอย่างตอนนี้เปิดสภามาไม่นานเมื่อวานก็เริ่มนัดแรกค่ะในฐานะพรรคเพื่อไทยเสียงข้างมากนี่จะมีการกำชับอะไรยังไงบ้างไหมคะกับพรรคร่วมด้วยค่ะ
ความรับผิดชอบต่อสภาเป็นเรื่องสำคัญนะครับ วันนี้ถ้าเกิดมีการประชุมสสอีกทีหนึ่งวันอังคารหน้าก็คงจะมีการพูดคุยเรื่องนี้ต่อครับ ไม่ควรจะเกิดครับ เรื่องนี้ไม่ควรจะเกิด
จะกำชับเลยไหมคะว่าบทบาทของสภาของพรรคเพื่อไทยต่อจากนี้ก็คือต้องเข้าร่วมประชุมแล้วก็ถ้าเกิดมีการนัดองค์มาจะต้อง
เข้าใจครับพยายามครับนอกจากติดธุระสำคัญจริงๆครับ
ถ้าเกิดมีการตั้งกระทู้ถามสดนายกท่านจะไปตอบเอง
ก็ต้องอยู่ว่าติดภารกิจอะไรหรือเปล่าครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าผมอยู่ฝ่ายบริหาร นะครับ ต้องมีความรับผิดชอบต่อฝ่ายนิติบัญญัติด้วย ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ทางฝ่ายนิติบัญญัติมีข้อกังวล มีข้อเป็นห่วง ก็เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่ต้องเข้าไปตอบหรือว่าอาจจะต้องมีคนเข้าไปช่วยในแง่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ต้องให้ความเคารพต่อรัฐสภาครับ